สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านชาวเกษตรกรนะครับมาดูการตริดตาดอกนะครับภาพจริงก้ายางพารานะครับที่เอาสมแดงของเรามาใช้นะครับเรามารู้จักกเจ้าของสวนเลยครับว่าเขาทํากันยังไงนะครับนี่ครับครับแม่แม่เอาสมแดงมาผลยางสวนหนึ่งได้ไหมตรงหน้าเนาะครับอันนี้คือต้นยางที่ที่ผลสมแดงแล้วไหม อันนี้คือทาบตากิ้งเลยมันมบบ่ทาลวะครับเอาหนาหลวงบอกตัวตังอยู่ว่าปนสมแดงไปจากคังแล้วนะครับพิธีการทาบตากิ้งเลยาาก็จะโดยวันไหนจะได้ทรงนะครับกาปนสมแดงไปสองเที่ยอันนี้เขาทาบกิง้งทาบกิ้งนี่กัประมาณประมาณยี่สิบผ่ามือยี่สิบผ่ามือเขาก็เปิดพลาสติกออกเปิดพลาสติกออกกับประมาณสี่สิบมือเขาก็ตัดขายได้ Liberal, Connie, ถ tamam, Higher, ้าถ้าเป็นตาเขียวแพนตาเขียวแบบนี้เขาตัดขายได้สี่ี่เอ่อยี่สมือเขาก็ขืนได้ถ้าเป็นถ้าเขาสีเลี้ยงชัดขายได้ได้ชนะัดได้ชัดนึงเต็มร้อมปูงซีเขากะซีที่ผามืออครับอันนี้ยางจักเดือนหรืครับนี่อันนี้ยางได้สีเดือน5าเดือนนี่จะหาเดือนด้เปลี่ยนพันเฮาก็าก่อนสยิสซงเขาต้องตัด่นบ่ตัะ ถ้าทรงสายเขียวกะสามทิพหามือตัดช่วงนึงจ้ะถ้าทรงเป็นยางชัดที่ทิพหามือก็ต้องเลี้ยงไว้มันขึ้นแตกชัดออกหน้าตามันมันสีแก่สมบูรณ์แบบใบแก่เขียวแบบมีพร้อมปลูกอือที่ที่ว่าสมบูรณ์เนาะนี่คือุกส้มแดงไปสองขังเลรอครับพี่ถองจ้ะสมแดงสองขังใบมันก็งามเนาะงามงามโอเคอยู่ มันเปนกกลี่ยนตะกอนมันบดียังสี่นั่นบ่ตะกอนมันกับว่เป็นสี่มันใบหยอใบยิบใบยอตะกอนที่เอาสมแดงมาใส่นั่นบ่จ้า<อ>ครับชื่อเจ้าของสวนนะครับอันนี้กาครับรับมาจำไวไ้แล้วค่ะรับจองไวไ้แล้วสองหมื่นต้นสองหมนเขาสั่งแล้วเขาสั่งเล้วสองหมื่นต้นโอ้ใส่สมแดงขี่คนเนาะอ,อันนี้กา ถ้าเป็นตาเขียว10บ,บาทจ้ะตอนตอนราจำถ้าถ้าเป็นยางชาัดพร้อมปลูก20บาทจ้ะรา,ารคบบาต้นตัว1นา้ว1นงา้ามีคนสม,มยัยจะขังครับโ้่ลองครับราคาส้มน่ครับใบใบต้นลูกไมีได้กคัวครับ ใส่้มแดงเ้านครับเป็นแดงมิโนเข็นแดงดกหน้ามาครับนีคอตตางตาผลงานนะครับของสมงบงน่าเียน้นจ้ะนี่เครับเือคนละหนึ่งกัเนาะนี่นะอันนี้ท่าเครับจับงคือคนโหวดบ้านหน่งจ้า <ม>นีรับแล้วอรสทางนาที่ทชัยมากมีพัดจิกันคือาถาดจริงเละเตยมพันเลยครับรับ้งเด้อรับเด้อครับถ้บาหายจาก็นเส้นพูดถึงการจีส่สมแดงข้าสิบคนโอเคบอกกบุกปิดโของการใส่กรไแล้วแต่ว่าเชียร์สองเดียร์สองเดียร์กับว่ามันโอเคอยู่จต่เา้อหาเส้นจ้ะ ครับแต่เดลองจะใส่ไปเรื่อยๆเนาะให้มันหูว่าเตรียมรอยมือนนอะไรเนาะครับผมอ่าตอนเดีนขอขอบคุณครับบริษัพทพัฒนาเน็ตเวิร์กที่ผลิตสมแดงนะครับที่ว่าผ่ารอยประเทศสินค้าดีๆนะครับแห่งเกษตรกรไทยและขอขอบคุณจาของสวนนะครับที่ให้ขวามมุดีๆนะครับกับทีมงานสมแดงครับผมอ่าโอกาสดีๆที่ทำได้เลยครับสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับ